สวัสดีครับผมมาลองเสียงนะครับลำโพงบลูทูธนะครับของ Fender นะครับ เป็นรุ่นIndio นะครับผมเนี่ยนะ อันนี้ก็จะมีกล่องนะครับ กล่องมานะครับผมแล้วก็มีตัว อะแดปเตอร์นะฮะ อะแดปเตอร์เสียบไฟต้องเสียบไฟนะครับ ลูกค้าฝากขายนะครับผม นี่นะฮะแบบนี้เลยนะฮะ นี่ลดเสียงนะครับ เพิ่มเสียงนะฮะ โทรศัพท์ที่ใช้เป็น iPhone 13 Pro Max นะครับลดเสียงเพิ่มเสียงที่ตัวมือถือก็ได้นะครับ เนี่ยนะฮะ หรือที่ตัว นี้ก็ได้นะครับ ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับ LINE Facebook นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ร้านเปิด9โมงครึ่งปิด5โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับ เดี๋ยวมาดูลูกเล่นนะฮะ อันนี้ก็ปรับเบสนะฮะเอามากก็น้อยลูกค้าปรับได้เลยนะครับ เนี่ยนะฮะ นี้เสียงแหลมครับ treble กับเบสนะฮะ อันนี้ treble นะฮะ อันนี้ volume นะฮะ เสียงดีมากนะฮะ เนี่ยนะฮะตอนนี้ก็สามารถเน็กเพลงได้นะฮะ ตรงนี้นะฮะเนี่ยครับเขาก็จะเปลี่ยนเพลงควบคุมตรงนี้ได้เลยนะฮะ นี่นะฮะเน็กเพลงนะฮะ
เบอร์ดี้แม็กซ์โรสอร่อยเข้มไม่มีน้ำตาล
เนี่ยนะฮะ กดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับเน็กเพลง เนี่ยนะฮะ
ดื่มด่ำกับกาแฟอาราบิก้า
เนี่ยนะฮะ
พี่คิดว่าไม่นานหรอกเดี๋ยวเขาก็หายแล้วยิ่งมาเจออาหารเสริมตัวนี้พี่ว่า
เรากดข้ามตัวโฆษณาเยอะหน่อยนะ
ยังไงก็หายค่ะเพราะพี่ไม่เคยเชื่อว่า
เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูสภาพสวยนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังด้วยนะครับ นี่นะฮะ เนี่ยครับ โอเคครับผมสวยมากๆเสียงดีมากๆครับผม